สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อครูพรพรรณเลิศชีวะนะคะ หรือเราจะเรียกชื่อเล่นว่าอาจารย์หมวยนะคะ ตอนนี้อาจารย์หมวยเนี่ยจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ตอนนี้เราจะเรียนใน ในเรื่องเกี่ยวกับ บทที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงอ่ะเราจะโยงไปถึงเรื่องเศษส่วนก่อนนะคะ ให้นักเรียนรู้จักว่าเศษส่วนเนี่ยก็คือ ก็คืออะไรจำนวนที่สามารถเขียนในรูป เศษส่วนได้นะคะ a ส่วน b โดยที่ส่วนเนี่ย ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ และเศษเศษส่วนเนี่ยสามารถเปลี่ยนในรูปอะไรทศนิยมได้นะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนลองดูว่าในครูยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยห้าส่วนแปดเนี่ยนักเรียนลองดูดิว่าเขียนในรูปเศษส่วนได้ไหม เศษส่วนแล้วก็ทำเป็นทศนิยมหารลงตัวหรือไม่ลงตัวนะคะ นักเรียนก็ทำอะไรห้าส่วนแปดก็ห้าอยู่ข้างในนะคะแปดอยู่ข้างนอก นักเรียนก็หารปกติเลยนะคะ ก็คือหารแปดหารห้าไม่ได้ใส่ จุดเติมศูนย์ แปดอะไรคะแปด หก สี่สิบแปดเหลือเศษเท่าไหร่ เศษสองนะคะ เศษสองเสร็จแล้วเราก็หารต่อไป ไม่ลงตัวก็ใส่ศูนย์ แปด สอง สิบหกนะคะเหลือเศษสี่นะคะ ต่อไปก็แปดลายใส่เติมศูนย์ก่อนแปด ห้าเท่าไหร่คะนักเรียน สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นมันทำไม ลงตัวนะคะ เราก็จะเขียนว่าอะไร เพราะฉะนั้นจำนวนห้าส่วนแปดซึ่งเป็นเศษส่วน สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุด หกสองห้า อย่างนี้เราเรียกว่าหารลงตัวนะคะ ลงตัว ตอนนี้มาดูในตัวอย่างที่สองก็คือ ลบห้าสิบส่วนสามสิบสาม นักเรียนก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เอาห้าสิบ เอาติดลบไว้ก่อนนะคะ ไว้ข้างนอก แล้วก็เอาสามสิบสามหารนะคะ สามสิบสาม หนึ่ง สามสิบสาม เหลือเศษเท่าไหร่นะคะนักเรียน เหลือเศษเท่าไหร่ สิบเจ็ดนะคะ เหลือเศษสิบเจ็ด จากนั้นทำไงต่อ ใส่ลาย สามสามหารสิบเจ็ดไม่ได้ใส่จุดเติมศูนย์ สามสิบสามกี่ครั้งไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะนักเรียน อืม ก็คือเท่าไหร่ สามสิบสามคูณเท่าไหร่คะ สามสิบสามคูณ อ่า สมมติครูคูณห้า ห้า สามสิบห้า ทดหนึ่ง ห้า สามนี่มันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้า เอาไม่เกินก็เป็นห้าครั้ง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหลือเศษเท่าไหร่คะ ห้า เติมศูนย์ จากนั้นก็หารต่อหนึ่งใช่ไหมคะนักเรียน ได้สามสิบสามนักเรียนสังเกตได้ว่า อันนี้ก็เหลือเศษเท่าไหร่ สิบเจ็ด มันเริ่มจะมาเจอกันที่เท่าไหร่ สิบเจ็ด อีกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ห้า เห็นไหมคะ นักเรียนก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีอะไรเริ่มซ้ำมา ห้า หนึ่ง นะคะ เพราะนั้นเราจึงเขียนในรูปว่า ลบห้าสิบส่วนสามสิบสามเท่ากับติดลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ห้า หนึ่ง ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ หรือเราเขียนอีกอย่างหนึ่งว่า ซ้ำก็คือ ลบหนึ่งจุดห้าหนึ่ง โดยที่มีซ้ำตัวแรกก็คืออะไรคะ ซ้ำตัวแรกก็คือมีห้ากับมีหนึ่งซ้ำไปเรื่อยๆ จุดตัวซ้ำก็คือตัวที่ห้ากับตัวที่หนึ่งนะคะ ทีนี้โดยวิธีดังกล่าวเนี่ยนักเรียนจะสามารถจัดทศนิยมซ้ำเนี่ยให้เป็นสองกลุ่มก็คือซ้ำศูนย์เห็นไหมคะนักเรียนก็คือในตัวอย่างที่หนึ่งคือซ้ำศูนย์ไปเรื่อยๆเราเรียกว่าหารลงตัวนะคะ หรือเราเรียกแบบที่สองก็คือซ้ำที่ไม่ใช่ศูนย์ที่ไม่ใช่ศูนย์ก็คืออย่างเมื่อกี้ตัวอย่างที่สองก็คือลบศูนย์จุดห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งไปเรื่อยๆ เราจะเขียนว่าลบศูนย์จุดห้าหนึ่งโดยซ้ำตัวที่ห้าแล้วก็ตัวที่หนึ่งเพราะนั้นเราจะเขียนซ้ำตัวที่ห้าที่หนึ่งจุดที่ห้ากับที่หนึ่งนะคะนักเรียน หรือในตัวอย่างต่อไป หนึ่งจุดหนึ่งสาม และมีสาม สาม สามนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะมันจะมีสามไปเรื่อยๆ เราแสดงว่ามันซ้ำที่เท่าไหร่ ซ้ำที่เลขสาม เราก็จะเขียนจุดตรงไหนเอ่ย ตรงเลขสาม นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ หนึ่งจุดหนึ่งสาม และซ้ำตัวที่สาม ตอนนี้ถ้าครูยกตัวอย่างต่อไป อย่างเช่น เอ่อ ลบสองจุดสี่ สี่สาม อย่างนี้นะคะ สี่สาม แล้วมีอะไรซ้ำ มี มีสามซ้ำ เราก็จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นก็คือว่าอะไรคะ ลบสองจุดสี่ มีอะไรไปเรื่อยๆ มีสามซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าครูบอกว่า อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม อย่างนี้ครูจุดที่ตัวที่หนึ่งกับจุดตัวที่สาม แสดงว่ามันซ้ำตั้งแต่อะไรคะนักเรียน ศูนย์จุดหนึ่งส อง สาม หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ นี่หมายถึงซ้ำตั้งแต่ตัวที่หนึ่งและตัวสุดท้ายก็คือ สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ครูจะให้นักเรียนในทำในแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เขียนในรูปทศนิยมซ้ำอันนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นการบ้านนะคะ นักเรียน เดี๋ยวนักเรียนก็ทำในนี้เป็นการบ้านนะคะ ตอนนี้ครูจะยกในเมื่อกี้เราคือเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นอะไร ทศนิยมนะคะ ก็จะแบ่งเป็นทศนิยมซ้ำที่ลงตัวกับทศนิยมซ้ำที่ทำไม ที่ทำไมคะ เป็นทำไมที่เป็นเศษส่วนที่ทำไมคะ เป็นทศนิยมซ้ำนะคะ ตอนนี้ลองครูจะให้นักเรียนเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเนี่ยให้เป็นเศษส่วนนะคะ นักเรียนลองดูในตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนดูจงเขียน ศูนย์จุดหก หก ซ้ำ เห็นไหมนักเรียนเห็นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ศูนย์จุดหก หก ซ้ำนะคะ นักเรียนก็ดูว่า อ่า นักเรียนครูก็จะเขียนให้ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือหมายถึงมันมีอะไร ศูนย์จุดหก หก หก ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ จากนั้นครูให้ตัวนี้ก็คืออะไร ให้ตัว ศูนย์จุดหก เนี่ยแทนด้วยอะไร ครูเขียนได้อีกหนึ่งรอบ ศูนย์จุดหก หก หก เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเนี่ยมีหกซ้ำเนี่ยให้เป็นเศษส่วน เราจึงทำมันมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหม เนี่ยตัวนี้เราจะทำหกให้หายไปแล้วก็เอาสมการที่หนึ่งคูณด้วยอะไร สิบ เพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งคูณสิบ สิบคูณ n ก็เป็นเท่าไหร่ สิบ n สิบ n เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน หกจุดหกหกหก เห็นไหมคะนักเรียน เราคูณสิบก็ทศนิยมก็ถอยหลังไปหนึ่งตัวก็เป็นอะไร สมการที่สอง ทีนี้เราจะทำหกซ้ำเนี่ยให้หายไปทำยังไงคะ เราก็ต้องเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งนะคะ สมการที่สองก็คืออะไร นักเรียนก็สังเกตเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คืออะไร สิบ n สมการที่หนึ่งก็คืออะไร n เพราะนั้นสมการที่สองก็คือ สิบ n ลบ n เท่ากับสมการที่สองก็คือ หกจุดหกหกสาม เห็นไหมนักเรียนจะสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยมันจะทำอะไรกันไป ตัดไปก็จะเหลือเท่ากับ หกลบศูนย์ อันนี้ครูตัดให้นักเรียนเห็นง่ายๆนะคะ จากนั้น สิบ ลบหนึ่ง n ก็คือหนึ่ง ก็เหลือเท่าไหร่ เก้า n เท่ากับ หก n เดียวก็เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน หกส่วนเก้า เราสามารถเขียนในรูปเศษส่วนเอาแม่อะไรตัด แม่อะไรตัดคะ สอง แม่สามตัด สาม สอง หก สาม สาม เก้า นะคะ ทีนี้ถ้าเราให้กลับตัวนี้กลับไปเป็นอะไร กลับไปเป็นทศนิยมซ้ำมันต้องเท่ากับเท่าไหร่เหมือนกัน ศูนย์จุด อ่า เดี๋ยวครูลองกลับให้นักเรียนดูนะคะ นี่ต่อตรงนี้ ก็คือเรากลับตัวนี้ให้เป็นทศนิยมซ้ำก็คือเอาอะไรตั้งใน สองหารสาม ก็คือเป็นวิธีทำไม เราเช็คนะคะว่าถูกต้องไหม ก็สามหารไม่ได้ก็ใส่จุดเติม ศูนย์ สาม หก สิบแปด เห็นไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่ามันซ้ำที่มันก็เหลือเศษเท่าไหร่ หก ก็เหลือ สิบแปด เห็นไหมคะ นักเรียนก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามันเท่ากันนะคะ ศูนย์จุดหกหก ซ้ำก็คือ ศูนย์จุดหกหก ซ้ำก็คือเท่าไหร่คะ สองส่วนสาม มีค่าเท่ากันนะคะ ตอนนี้ถ้าในตัวอย่างต่อไปถ้ามันไม่ใช่ซ้ำที่ อันนี้คือซ้ำเห็นไหมคะนักเรียนมันซ้ำที่หกหกหกอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ในตัวอย่างที่สองที่ครูจะให้นักเรียนดูก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า นะคะ อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า นักเรียนก็ดูว่ามันมีซ้ำที่เท่าไหร่นี่เดี๋ยวครูขออนุญาตนักเรียนลบหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะกินที่ตรงนี้ไป นักเรียนก็เช็คเป็นแล้วใช่ไหมคะนี้นะคะ นี่ตัวอย่างที่หนึ่งครูทำให้ดูคล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้ในตัวอย่างที่สองก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า หมายถึงว่าไง หมายถึงให้ n ทำไม แทน ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า มีอะไรซ้ำ มีอะไรคะ ซ้ำ สองห้า ไปเรื่อยๆ เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ เป็นสมการที่หนึ่ง จากนั้น จากนั้นนักเรียนทำไงต่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูก่อนว่าในเนี้ยเราจะทำให้อะไรหายไปก่อน ให้เป็นเหลือ สองห้า สองห้า เราจึงนำสมการที่หนึ่งเนี่ยนะคะ นักเรียนคูณด้วย หนึ่งพัน เดี๋ยวครูจะอธิบายว่าทำไมต้องคูณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คูณ n ก็เท่ากับ หนึ่งพัน n เท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นคูณพันก็คือถอยทศนิยมไปกี่ตำแหน่ง สาม ตำแหน่งจึงเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุดสองห้า สองห้า เป็นสมการที่สองนะคะ จากนั้นนักเรียนต้องการให้เหลือในสมการที่หนึ่งให้เหลือเนี่ย ให้เหลือเจ็ด ให้ถอยไปเจ็ด เพราะนั้นเราจึงเอานำสมการที่หนึ่งเนี่ยไปคูณด้วยทำไมคะ ให้มาเหลือแค่เจ็ดจุด ก็คูณด้วยสิบ เพราะนั้นถอยหนึ่งตำแหน่งคูณสิบนะคะ เพราะนั้นในสมการที่หนึ่งคูณสิบก็เป็น สิบ n สิบ n ถอยมาหนึ่งตำแหน่งก็คือ เจ็ดจุดสองห้าสองห้า เป็นสมการที่สามนะคะนักเรียน จากนั้นนักเรียนสังเกตดูว่านักเรียนดูนี้นะคะที่ครูวงเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะให้ ตัวนี้หายไปตัวนี้ก็ต้องตัดอย่างนี้ถูกไหมคะ เพราะนั้นเราจึงเอาอะไรตั้งเอาสมการที่สองลบ สมการที่สาม นะคะ สมการที่สองลบสมการที่สามก็คือ หนึ่งพัน n ลบ สิบ n ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ลบด้วยเจ็ดนะคะ ลบด้วยเจ็ด เพราะนั้น หนึ่งพัน ลบสิบ ก็เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน ลบสิบ ก็เหลือเท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบ n เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือเท่ากับ เจ็ดร้อยสิบแปด นะคะ เพราะนั้นครูขึ้นต่อตรงนี้นะคะ n เดียวจึงเท่ากับ เจ็ดร้อยสิบแปด หารด้วย เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ให้นักเรียนทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะคะ นักเรียนก็อะไรหาร เอาแม่สองก็กัน สอง สาม หก เศษหนึ่งนะคะ สอง ห้า สิบ เศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด สอง สี่ แปด เศษหนึ่ง สอง อะไร เก้า สิบแปด เศษหนึ่ง สอง ห้า สิบ นักเรียนก็ดูว่ามันทำไมคะ สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกไหม ไม่ได้ นะคะ นั่นเราจึงเขียนสรุปได้ว่า ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า มีสองคือมีห้าซ้ำเนี่ย สามารถเปลี่ยนในรูปเศษส่วนก็คือ สามร้อยห้าสิบเก้า ส่วน สี่ร้อย เก้าสิบห้า ตอนนี้ถ้านักเรียนจะกลับตัวนี้ ไปเป็นตัว ศูนย์จุดเจ็ด สองห้า สองห้า ซ้ำ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมก็คือทำไมคะ ก็คือทำไม ตั้งหารกลับไปนะคะ นะเดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง เมื่อกี้มันซ้ำที่เท่าไหร่ เมื่อกี้มันซ้ำที่ สอง ห้า ซ้ำสองตำแหน่ง เห็นไหมคะ ตอนนี้มาดูถ้าในกรณีที่สามซ้ำหนึ่งตำแหน่ง นะคะ มีอะไรซ้ำ มีอะไรคะ ซ้ำก็คือแปดซ้ำไปเรื่อยๆล่ะ เราก็ให้ ให้ n เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองแปด แปด ซ้ำ ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้หมายถึงอะไรซ้ำ อ่ะ ก็คือแปด อ่ะ เดี๋ยวแปดตัวนี้คือแปดซ้ำนะคะ นักเรียน อ่า ตัวนี้ก็คือแปด สอง เขียนผิดนะคะนักเรียน สอง แปด แปด เรียนลบไป สอง หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองแปดแปด ไปเรื่อยๆ เป็นสมการที่หนึ่ง นะคะ นักเรียนก็สังเกตก่อนว่าจะทำยังไง ให้มันเหลือสองแปด ให้มันเหลือแปดเนี่ย ให้เหลือจุดแปด เห็นไหมคะ นักเรียนดู จุดแปดมันจะได้ตัดกันไป เพราะนั้นเราจึงทำไง นำสมการที่หนึ่ง คูณด้วยอะไร อ่ะ ครูจะเริ่มโยงให้เธอละ เธอจะได้รู้ว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจะคูณอะไร อ่ะ ครั้งที่หนึ่ง นักเรียนคูณอะไร มันมีทั้งหมดทำให้เหลือแปด ก็คือคูณอะไร คูณหนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน นะคะ มีสามตำแหน่งก็คือทำให้แปดเนี่ยหายไป คูณหนึ่งพัน ครั้งที่สอง คูณด้วยอะไรให้เหลือจุดแปด สองตำแหน่งก็คูณด้วยอะไรคะ ครั้งที่สอง คูณด้วย หนึ่งร้อย เพราะนั้นในสมการที่หนึ่ง คูณพัน อ่ะ คูณพัน ก็เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน n หนึ่งพัน คูณหนึ่งพัน ถอยทศนิยมไปกี่ตำแหน่งคะนักเรียน ไปกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่งนะคะ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปดแปด เป็นสมการที่สอง นะคะนักเรียน ต่อไป ในสมการที่หนึ่งจะให้ เหลือแต่ แปดจุดแปด ก็คือทำไมคะ ต้องถอยไปสองตำแหน่ง เพราะนั้นถอยไปสองตำแหน่งคูณด้วยอะไรเอ่ย คูณร้อยก็เป็น ร้อย n เท่ากับถอยไปสองตำแหน่งคือ สิบสองจุดแปดแปด อ่า เป็นสมการที่สาม นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายว่าตัวนี้คูณอะไร ตัวนี้คูณอะไร จากนั้นนักเรียนสังเกต อ่า นักเรียนสังเกตเหมือนเดิม ก็คือเราจะทำทำไมคะ ให้ตัวแปดตัวเนี้ย ตัดกันไป นักเรียนสังเกตเห็นไหม จะทำตัวแปดตัวนี้ให้หายกันไป เนี่ยครูขีดเส้นชัดๆนะคะ ตัวนี้ให้หายกันไปก็คือทำไง ต้องเอามันมาทำไมกันคะ เอามันมาทำไม ลบกัน เพราะนั้นลบกันเราก็สมการสองตั้งลบสมการสาม ก็คือ หนึ่งพัน n ลบหนึ่งร้อย n ก็ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบสิบสอง อ่ะ เริ่มง่ายขึ้นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลบเหมือนเดิม หนึ่งพัน ลบหนึ่งร้อย ก็เหลือเท่าไหร่คะ เก้าร้อย n เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ยี่สิบแปด ลบสิบสอง เหลืออะไรคะนักเรียน เหลือเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก n เดียวเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก หาร เก้า ร้อยเก้าสิบ นักเรียนพยายามตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็คือแม่อะไรตัด สอง ห้าสิบ เศษหนึ่งนะคะ สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด เศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด สอง เก้า สิบแปด เหลือเศษเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือเศษหนึ่ง สอง ห้าสิบ ตอนนี้ครูถามว่า ห้าสิบแปด กับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า มีแม่อะไรสามารถตัดได้อีกมีไหมคะ มีไหมคะ แม่อะไรหารได้อีก เอาลองแม่สามนี่ได้ไหม สามหนึ่งสาม อ้าว แม่สองได้ไหมคะ นี่นักเรียนลองดูซิว่าได้ไหม อ๋อ นี่สี่ร้อย อ่ะ ขอโทษทีนี่ครูหารผิดนะคะ นักเรียน ตรงนี้ต้องเป็นสี่มันเลขศูนย์ลงตัวนี่ ตรงนี้ต้องเป็นสี่ร้อยเก้าสิบนะ ก็แม่อะไรตัดใหม่ สอง สอง สี่ เศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด นะคะ นี่ตัด สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด เศษหนึ่งนะคะ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ อันนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ อ๋อ สอง สี่ แปด นะนักเรียนขอโทษ หารผิด อืม เอาใหม่ เอาใหม่นะนักเรียนเนี่ย เพราะนั้นก็ต้องเป็น เอาใหม่ ตัดใหม่ สอง ห้าสิบ เศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด เศษหนึ่ง อ๋อ ครูหารผิดตั้งแต่ตรงนี้ อืม เบอร์ไปหน่อย หนึ่งร้อย เดี๋ยวนะคะนักเรียน หนึ่งร้อยสิบหก หารเก้าร้อย เท่ากับ สอง ห้าสิบ เศษหนึ่งนะคะ เหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด เศษหนึ่งนะคะ นักเรียนขอโทษ นี่เป็น สอง เท่าไหร่ ทด สอง ห้าสิบ อ่า สอง สอง สี่ เศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด สอง สอง สี่ เศษ สอง สอง สี่ เศษหนึ่ง สอง ห้าสิบ อ่ะ เพราะนั้นเราก็จะตอบในรูปเศษส่วนก็คือ ยี่สิบเก้า เศษส่วนเท่าไหร่คะ สองร้อย เท่าไหร่ ยี่สิบห้า นะคะ นักเรียน ตอนนี้ครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ก็คือ นะคะ นักเรียนในแบบฝึกหัดที่หนึ่ง ก็คือเป็นการบ้านก็คือเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน ข้อสอง เขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วน นักเรียนทำตามที่ครูอธิบายนะคะ ตามนี้แล้วก็ส่งใน ไลน์ ลงใน มาส่งนะคะ ใน จากนั้นเราครูจะมาดูต่อนะคะ นักเรียนดูว่ามีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะ เปลี่ยน เศษทศนิยมซ้ำเนี่ยเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้โดยใช้สูตรนะคะ แต่ถ้านักเรียนตอนทำมาในแบบฝึกหัดที่หนึ่งเนี่ยให้นักเรียนทำในรูปของ n เท่ากับนะคะ แล้วก็ตอนที่สามเนี่ยครูจะให้นักเรียนทำโดยวิธีลัด นะคะ ตอนนี้โดยวิธีลัดนักเรียนก็มาดูในวิธีลัดของครูก็คือ ก็คือในตัวอย่าง นักเรียนดูก่อนว่าทศนิยมซ้ำเนี่ย เราจะนำตัวเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ยลบตัวที่ไม่ซ้ำแล้วก็ตัวซ้ำหนึ่งตัวเนี่ยมีส่วนเป็นเก้าตัวไม่ซ้ำเนี่ยมีส่วนเป็น ศูนย์นะคะ นักเรียนลองดูตัวอย่างเมื่อตะกี้ก็คือที่ครูอธิบายไปในข้อแรกที่ทำก็คืออะไร ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า สองห้า ซ้ำเหมือนในตัวอย่างที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำอะไร เอาหลังจุดทศนิยมมาก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมคะนักเรียนดู ให้นักเรียนนำ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เจ็ดร้อยนะคะนักเรียน เห็นไหมนักเรียนดูหลังจากจุดทศนิยมก็คือ เจ็ดสองห้า อันนี้ก็คือตัวนี้คือตัวที่ทำไม ตัวที่ทำไมคะ อันนี้ซ้ำ เพราะนั้นตัวที่ไม่ซ้ำก็คือ ตัวไม่ซ้ำก็คือตัวไหน เดี๋ยวครูลบใหม่ ตัวไม่ซ้ำก็คือเลขเจ็ด เราก็ทั้งหมดคือเจ็ดสองห้าลบเจ็ด ส่วนตัวซ้ำมีกี่ตัว อันนี้ซ้ำ นี่ตัวซ้ำมีสองตัว เพราะนั้นตัวซ้ำมีส่วนเป็นอะไร ตัวซ้ำมีส่วนเป็นอะไรคะ ศูนย์ แต่ตัวไม่ซ้ำคือเลขเจ็ด ก็ต้องเป็น เก้า ตัวซ้ำมีส่วนเป็นอะไร ตัวซ้ำมีส่วนเป็นเก้า เพราะนั้นเป็น เก้า เก้า ศูนย์ ตัวซ้ำมีส่วนเป็นเลขเก้า ตัวซ้ำก็มีส่วนเป็นเลขเก้า เพราะนั้นซ้ำสองตัวก็เก้า เก้า ตัวไม่ซ้ำมีส่วนเป็นอะไรคะ ศูนย์ อ่ะ เพราะนั้นเราจึงสามารถเปลี่ยนในรูปเศษส่วนได้ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าลบเจ็ด ก็คือเท่าไหร่เหมือนเมื่อกี้ เจ็ดร้อยสิบแปด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ สามารถเปลี่ยนในรูปเศษส่วนทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือ สามร้อยเก้าสิบห้า ส่วน สี่ร้อยเก้าสิบห้า มันก็จะคล้ายในตัวอย่างที่หนึ่ง เห็นไหมคะนักเรียน เมื่อกี้ที่ครูทำให้ดู ตัวนี้ก็คือนี้ นะคะนักเรียนเห็นไหมสังเกตมันจะทำไมกัน มันจะทำไมกันคะนี้เท่ากัน อันนี้ดูวิธีลัดนะคะอันนี้แต่ที่ครูให้นักเรียนทำเนี่ยให้นักเรียนทำในรูปของ n เท่ากับนะคะแล้วไปทำวิธีลัดในข้อที่สามนะคะในวิธีลัด เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูวิธีลัดข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ดูครูทำให้ดูหนึ่งตัวหนึ่งตัวอย่าง ศูนย์จุดเก้าห้า ห้า ซ้ำหมายถึงมันซ้ำที่เลข ห้า เลขเลขเก้าไม่ซ้ำก็เป็นทั้งหมดคือ เก้า สิบห้า ลบด้วย ตัวอะไร ซ้ำ ตัวซ้ำนี่เท่ากับ ลบด้วยทั้งหมด ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำก่อน นะคะนี้ เมื่อกี้มันลบที่ตัวไม่ซ้ำก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมตัวนี้ตัวไม่ซ้ำในข้อนี้คือเลขอะไร เลขอะไรคะ เลขเก้า ส่วนตัวซ้ำมี มีหนึ่งตัวคือเลขเก้า ตัวไม่ซ้ำคือ ตัวซ้ำคือห้า นักเรียนโทษ ตัวซ้ำคือห้า เพราะนั้นตัวซ้ำมีส่วนเป็นเก้า ตัวไม่ซ้ำมีส่วนเป็นศูนย์ จึงเขียนในรูปอะไร เศษส่วนว่า เท่าไหร่คะนักเรียน เอาลบกันออกมานะคะ นักเรียนก็ลบกันออกมา เหลือเท่าไหร่นะคะนี้ก็ให้นักเรียนไปทำมา เก้าสิบห้าลบเก้าก็เหลืออะไร ก็เหลือแปดสิบหกส่วนเท่าไหร่คะ สองนิดเหลืออะไร เก้าสิบ หรือเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบ เท่าไหร่คะนักเรียน สี่สิบสาม ส่วนเท่าไหร่ สี่สิบห้า นะคะ อันนี้ให้นักเรียนทำในแบบที่มันกรณีเป็น วิธีลัดนะคะ วิธีลัดให้นักเรียนทำดูทั้งหมดกี่ข้อ วิธีลัดก็คือ สี่ข้อย่อยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีทำ สองข้อใหญ่นะคะ ในในตัว n เท่ากับ แล้วก็ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นเศษส่วนในรูปของทศนิยมอีก สองข้อนะคะ และหลังจากนี้เราก็จะมาเจอกันใน ครั้งหน้านี้ครูให้เป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งในวันพุธนะคะ วันพุธอีกทีเราจะเรียนเรียนเลขหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน